โมโคเซ่ Poly Hydroxy Acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ เอ เอช เอ อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอ่ะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคือง รับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโคเซ่ ดอท คอม
มาเจอกันแล้วพ่อลูกเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีใจค่ะที่ได้เจอคุณพ่อเพราะไม่เจอสองปีแล้วค่ะ
สบายใจขึ้นไหมครับน้ำฝนหลังจากที่เคลียร์กันในรายการเมื่อกี้นี้
จริงๆไม่ถึงสองปีนะลูกสองปีเหรอสองปี
โอลิเวียได้หกเดือนเองตอนนี้
เออเขาเขาไปอยู่กับ
ขวบละ
แฟนฝรั่งเขา แฟนที่รักที่สุด
ค่ะ
หลังจากที่ได้เคลียร์แล้วขอโทษคุณพ่อในรายการตอนนี้เคลียร์เรียบร้อยยัง
เคลียร์เคลียร์เรียบร้อยค่ะ
ไม่มีติดใจอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ผลสรุปของเรื่องนี้ทั้งคู่ตัดสินใจยังไงคะ
ก็หนูก็ต้อง ขอไปคิดดูก่อนนะคะ ว่าจะยังไงดี ถ้าจะให้หนูไปตอนนี้เลย มันก็คงไม่สะดวกค่ะ เพราะว่าลูกชายหนูก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลหนูก็เป็นห่วงเขาอะค่ะ
ก็อย่างนี้ครับก็เท่าที่ ผมพูดมาเมื่อกี้หนึ่งผมรับปากก็คือเรื่องคดีความ นะฮะ สองก็เรื่องเรื่องสร้างอาชีพให้กับลูก ซึ่งลูกจะได้มีอาชีพที่มั่นคง ต่อไปแล้วก็ดูแลตัวเองได้ครับ
ค่ะหายน้อยใจลูกไหมคะ
อืมผมผมไม่ไม่เคยคิดน้อยใจเขาเพราะว่า ผมให้เขามาเยอะ ให้เขาทุกอย่าง อยากได้อะไรก็ให้โดยเฉพาะใจเราให้ลูกตลอดความรู้สึกที่ลูกหายไปเนี่ยมันมันไม่ใช่ไม่คิดถึงเพียงแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะ ติดต่อลูกไปหาลูกได้เพราะสิ่งต่างๆที่แฟนเขาทำกับครอบครัวพี่มันมันมันเยอะไง
เหตุการณ์ครั้งนี้เสียใจอะไร มากที่สุดคะพี่ยิ่งยง
พี่ไม่เคยเสียใจอะไรเสียใจตรงที่ว่าแฟนของลูกเนี่ยไปทำร้ายจิตใจของ ของเมียพี่แค่นั้นเอง อย่างอื่นอย่างอื่นไม่มีอะไรครับเพราะว่า เขาไป โพสต์ว่าแฟนเป็นสาวบริการแล้วก็ไปโพสต์ด่าว่าแฟนไปกับเขาสองคนซึ่งลูกเมื่อกี้พูดแล้วแฟนไม่เคยไปกับใครสองคน ทิพย์ไม่เคยไปกับใครสองคน แล้วก็มีเรื่องราวของลูกสาวคนเล็กอีกว่าเขาไป ลูกสาวอะไรชอบเขารักเขาซึ่งมันเป็นสิ่งที่โกหกทุกทั้งสิ้นนั่นคือสิ่งที่พี่รับไม่ได้ในในในตัวของสามีเขา
แล้วโกรธไหมคะกับเหตุการณ์ที่ตอนแรกข่าวออกมาว่าแบบเราทิ้งลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ผมผมผมมั่นใจในตัวผมว่าผมไม่ได้ทิ้งลูก ผมต้องมีผมคิดว่าลูกอ่ะต้องมีคนเสี่ยม
อืม
หรือมีคนมาทำเรื่องให้มันเกิดขึ้น
อ่ะ
ซึ่งจริงๆลูกเองสามารถที่จะโทรติดต่อกับคุณแม่เขาได้อยู่แล้ว คือทิพย์เนี่ยเขาจะรับเรื่องของลูกตลอด
ค่ะ
คือเราต้องเข้าใจว่าแม่ของลูกที่อยู่ที่นู่นอ่ะ คือผมกับเขาก็ไม่ได้มีอะไรกันตั้งที่บอกว่าเลิกกันมาเป็นสิบปีสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดปีบางทีเราโทรไปเราแคร์ความรู้สึกเมียเรา
ค่ะ อืม
เอ๊ะ เดี๋ยวจะหาว่าเราไปคุยกับแม่ของลูกเปล่าซึ่งซึ่งตรงนี้นะผมก็ให้ให้ให้แม่เขาคุยเองดีกว่า
อ่า
เขาจะได้สบายใจ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ คือผมว่าทุกครอบครัวมันอาจจะเป็นเหมือนผมแหละ
อืมค่ะ
พี่ยงคะ
ก็เลย ฮะ
เอ่อและตลอดเวลาที่ผ่านมาได้ติดต่อกับน้องบ้างไหมคะหรือว่า
ก็ก็อย่างที่บอกตอนที่เขาไม่สบาย ตอนที่เขาเดินไม่ได้ก็คุยกันอยู่นะ คุยโทรศัพท์ และที่ลำปางผมก็ไป แต่ผมไม่ลงไป ผมกลัวทำใจไม่ได้ที่จะเจอสามีเขา
อืมเขาโกรธ
มันไม่ได้โกรธมันมันมันรับไม่ได้เลยแหละมันมันพูดเกลียดเลยแหละ
อืม เออ
พูดตรงๆว่ามันรับไม่ได้ฮะ ที่ที่ทำกับครอบครัวผมขนาดนั้น
อืม
แล้วตอนนี้กับสามีของเรา
ตอนนี้เขาอยู่ไหนยังไงบ้างอะคะพอ
ยังไงตัดขาดกันเลยไหม
ต้องต้องต้องถามเขาฮะ
ทราบ
เขาก็ไปสอนทำงานที่ใหม่อะค่ะ แล้วเขาเป็นคนหลอกล่อหนูมาว่าให้หนูเนี่ยกลับไปอยู่กับแม่ก่อนได้ไหม เพราะว่าทางเขาก็ลำบากไหนจะทำวีซ่าอีกอะไรอีก หนูก็เลยบอกโอเคไม่มีปัญหาแล้วเขาก็ไม่ได้ตั้งแต่หนูมาอยู่กับแม่เขาก็ไม่ได้ส่งเสียเลี้ยงดู ส่งเงินมาให้จริง ส่งมาพันเดียวหนูก็ใช้ได้ทั้งเดือน
ตอนนี้คือเลิกติดต่อกันแล้ว
ตอนนี้เลิกตัดขาดกันไหมเอ่ย
ตัดขาดกันแล้ว
ก็คือเขาเขาก็โทรมาแต่หนูก็ไม่รับอะค่ะ
เลิกมากี่ประมาณระยะเวลานานเท่าไหร่แล้วครับ
อะไรนะคะ
เลิกมาระยะเวลานานเท่าไหร่ครับเนี่ย
เลิกติดต่อกันนะคะ
เริ่มติดต่อหนูรู้จักเขามาสี่ปี
เลิกเลิก
เลิกเลิก
เลิก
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 ติดต่อ
เลิกเลิก
กับเขาแล้ว
เลิก
เลิกก็จะเดือนหนึ่งแล้วอะค่ะ
ตั้งแต่บัตรโน้นจนถึงบัตรโน้นอ่ะ ลูก
จะเดือนหนึ่งแล้ว
ตั้งแต่ <laughs> จะเดือนหนึ่งแล้ว เอาอย่างนี้ ผมจะเล่าให้ฟังว่า คุณพ่อเคยโทรไปบอกลูกว่าเดี๋ยวปีใหม่ คุณพ่อจะไปรับลูกมากรุงเทพจำได้ไหม
ค่ะ
แล้วรู้ไหมว่าคุณพ่อโทรไปอ่ะ ลูกอยู่ไหน อยู่กับสามีไหม
โอเค หนู หนู หนูยอมรับว่าหนูผิดตรงที่ว่าหนูตัดสินใจไปอยู่กับเขาเพราะว่าแม่ แม่เป็นคนบอกทางเดียวเอง เขามาเยี่ยมหนูที่บ้านที่กาฬสินธุ์นะคะ เขาบอกว่าเดวเอาไอ้ฝนไปเลย เลี้ยงไม่ไหวละ เลี้ยงลูกเป็นสามคนก็เหนื่อยพอแรงละ จะไปค้าขายขายของก็ไม่ได้ หนูก็เลยไม่รู้จะทำไง หนูก็เลยตัดสินใจไป และทางแม่เนี่ยก็เคยได้โทรไปทางทางคุณพ่อเนี่ยค่ะ และเขาบอกว่าจะให้เขาช่วยอะไรเขาช่วยหมด แต่อย่างเดียวที่เขาไม่เอาก็คือหนู เขาบอกอย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็เลยบอกเห็นไหมมึง เป็นเพราะมึงเนี่ย ใครเขาก็ไม่อยากเอามึงละ กูยังไม่อยากเอาเลยแม่หนูพูดอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้ที่ไอ้ไอ้ตรงนั้นประเด็นของเขาแต่ของผมเนี่ยที่ที่ไม่ไม่ไม่รับลูกเพราะลูกไปอยู่กับสามีแค่นั้นเอง
อืม
จบ จบนะ
งั้นก็ยืนยันได้ว่าจริงๆแล้วพ่อก็ไม่ได้ทิ้งเรานะ
ไม่ได้ทอดทิ้งเรา
ใช่ไหมคะ
ค่ะแต่หนูก็อยากไปอยู่กับพ่อนะตอนนั้นนะคะ
แต่ลูกก็ไปอยู่กับสามี
หนู ก็ก็ที่หนูไปอยู่เพราะว่าแม่เป็นคนผลักไสไล่ส่งไปเองอะ
อืม
แม่ไหนเนี่ย
แม่แม่เฟิร์นแหละ
อ่า
แล้วหลังจากนี้จะยังไงต่อ
จะยังไงต่อไป
ก็เดี๋ยวต้องขอไปคิดก่อนนะคะว่าจะเอายังไงต้องโทรถามแม่ก่อนนะคะ
อืม
คุณฝนล่ะคะเสียใจไหมคะที่แบบทำให้ข่าวมันออกมาแล้วพี่ยิ่งยงกลายเป็น
คุณพ่อเสีย
เสียชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามว่าเสียใจไหมหนูก็เสียใจแต่ว่า มันออกไปแล้วเราก็ไปแก้ไขอะไรมันไม่ได้อะค่ะ
อืม นี่คือเขาเรียกว่าเวลาทำอะไรเราต้องคิดนะลูกต้องคิดก่อน
ก็ที่ที่อย่างที่หนูบอกในรายการนะคะคือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากที่แฟนหนูเนี่ยเขาเขาบอกว่าเขาจะไม่ส่งเงินมาให้พวกหนูแล้วหนูก็เลยจะให้ออกข่าวแล้วพอทีนี้ทางทางข่าวเขาก็ทางผู้ใหญ่เขาก็ถามมาว่าแล้วพ่อแม่เราจะไม่ช่วยเลยเหรอพ่อเราเป็นใครแม่เราเป็นใครเนี่ย
อืม
หนูก็เลยบอกเขาไปแล้วพอทีนี้มันก็เลยกลายเป็นข่าวดัง
อ๋อคือไม่ได้ตั้งใจที่จะบอกว่าพ่อไม่ได้เลี้ยงอะไรเงี้ย
จริงๆ ค่ะ จริงๆหนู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 ไม่ได้อยากจะให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตเงี้ยค่ะ
และไม่บอกกันแล้วว่าพ่อก็ช่วยมาตลอดลูกทำไมไม่บอกกับเรา
เออ
พี่ยิ่งยงคะหลังจากข่าวนี้เราภาพลักษณ์ของเราค่อนข้างลบไปแล้ว มีอะไรอยากจะบอกหรือว่า
ผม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 ไม่มองว่าลบนะฮะ ผมมองว่า ก็ดีเหมือนกันที่ที่ที่ลูกสาวออกมา เขาจะได้สบายใจว่าผมไม่ได้ไม่ได้ปิดบังเรื่องเรื่องลูกอะไรอย่างนี้
ค่ะ
คำว่าลบมันไม่มีหรอกครับเพราะว่าถ้าเราถ้าเราทำดีสักอย่างคำว่าลบมันไม่มีหรอกครับถ้าเราความจริงเท่านั้นที่จะทำให้ให้ทุกอย่างมันคลี่คลายไปทางที่ดี เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันดีตรงที่ว่าที่ผ่านมาก็คือมีคน โพสต์บอกว่า ฉันนึกว่าแกแอบนะเนี่ย แอบเป็นอะไรเงี้ย
ใช่ นึกว่าคุณพ่อเป็นเพศที่สาม
<laughs> จริงๆเออก็อันนี้อันนี้พูดสนุกกันก็ไม่ได้เสียใจตรงนี้เลยฮะไม่ไม่ได้เป็นทางลบนะครับผมคิดว่าเราเป็นพ่อเรามีหน้าที่รับผิดชอบลูกอยู่แล้ว มัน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 ลบก็ไม่เป็นไรวันหนึ่งมันก็กลับมาได้ถ้าเราถ้าเราพูดความจริงออกไป